สวัสดีครับ ผมเป็นนักกายภาพบำบัดกองวิทยาศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช วันนี้จะมาสาธิตการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก มีขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. การพลิกตะแคงตัวมาด้านที่แข็งแรง เริ่มจากขยับตัวไปด้านที่อ่อนแรง ใช้ขาข้างที่แข็งแรง กางขาข้างที่อ่อนแรงออก ชันขาข้างแข็งแรงไว้ ขยับสะโพก ใช้แขนยันเตียง จากนั้นนะครับ จับแขนข้างอ่อนแรงวางไว้บนลำตัว ใช้ขาข้างแข็งแรงเกี่ยวขาข้างอ่อนแรงพลิกมา 2. การพลิกตะแคงตัวมาด้านที่อ่อนแรง เริ่มจากขยับตัวไปด้านที่แข็งแรงก่อน ชันขาข้างแข็งแรงไว้ ขยับสะโพก ใช้แขนยันเตียง จากนั้น กางแขนด้านอ่อนแรงออก ตั้งขาข้างแข็งแรงขึ้น ออกแรงยันเพื่อพลิกตัว 3. นะครับ การเปลี่ยนมาเป็นท่านั่ง ให้คนไข้ช่วยใช้ขาข้างแข็งแรง เกี่ยวขาข้างอ่อนแรงลงมา ผู้ประคองจับประคองช่วงบ่าและสะโพก ออกแรงดันตัวขึ้น